สวัสดีครับ ผมช่องสมบัติ PSR นะครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานของรถ Mazda BT 50 Pro นะครับ ปี 2012 ว่าเป็นยังไงการใช้งาน ความทนทาน การกินน้ำมัน ความอึดนะครับ การใช้งาน ผมให้ 95% เลยครับ ความประหยัดด้วย ประหยัดนี่ก็ประมาณ 10 11 กิโลลิตรนะครับ คือผมวิ่งไปอุดร อุดรนี่200 โล 200 โลก็ประมาณ 500 บาทครับ ราคาน้ำมันก็ลิตรละ 34 บาทกว่าๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่ครับคือประหยัดอยู่ แต่ต้องคุมรอบให้ได้นะครับ อย่าให้เกิน1,700รอบเครื่องยนต์ครับ คือประหยัดเลย ก็ใช้มา2 ปีแล้วครับ วิ่งมาก็ประมาณ240,000ครับ 240,000 กิโล คือผมซื้อมือสองมาครับ ซื้อมือสองมา ไปดาวมาว่างั้นเถอะ ดาวมา30,000 บาทส่งงวดเดือนละ5,000ครับ โช้คอะไรนิ่มดีครับ ไม่มีปัญหาทุกอย่างไม่มีปัญหา ใช้มา2 ปีวิ่งเกือบปีละหมื่น หมื่นกว่า ใช้งาน ความประหยัดผมว่าโอเคอยู่ครับ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ความทนทานของเครื่องไม่มีปัญหาครับของเครื่องยนต์ยังเนียบเลยรถก็อายุประมาณ10 ปีแล้วมั้งครับ น่าจะ10 ปีละแต่สภาพยังไม่มีอะไรเลยครับ ความบกพร่องไม่ค่อยมีเลย ผมให้เลย 90% รถรุ่นนี้นะ การดูแลรักษาเขาก็ง่าย ถ่ายแต่น้ำมันเครื่องครับ ดูน้ำดูน้ำมันเครื่องเขาแค่นั้นเอง น้ำมันเครื่องผมก็เปลี่ยนปีละครั้งของไอ้กึ่งสังเคราะห์ครับ ประมาณ 1,100 ความทนทานอะไร ก็อัดเครื่องเสียงไปด้วย ก็โอเคครับ ผมว่าสุดยอดแหละ แต่พวงมาลัยจะ คือผมตินิดเดียวพวงเวลาเราวิ่งขึ้น120 104พวงมาลัยมันจะเบา แต่ถ้า100 110ลงมา ไม่มีปัญหาพวงมาลัยนิ่งครับ แต่ถึง120 104แล้วพวงมาลัยมันจะเบา ก็ไม่ได้ไปศึกษาดูเดี๋ยวผมจะศึกษาดูว่าปรับแต่งยังไงให้มันหนัก พวงมาลัยมันหนักขึ้น เวลาวิ่งเร็วๆครับ แต่ถ้า100ลงมาก็ เงียบกริบเสียงการสะท้อนพวงมาลัยน้อยมากครับ ไม่ค่อยขึ้นมือ ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่ เข้าเกียร์ง่ายนะไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ แต่คลัตช์สูงไป แต่ถ้าเราเคยใช้เราชินแล้วก็โอเคครับ ผมก็ลองขับมาหลายรุ่นอยู่แต่ก็ใช้รุ่นนี้คือเครื่องไม่เสียงจะไม่เข้าข้างในเท่าไหร่ เสียงมันจะเงียบเลยครับ จะอยู่ในแคปนี้ หายห่วงเสียงไม่ดังเลยเข้าข้างในนะครับ เสียงเครื่องยนต์ไม่เข้า แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นพศเดียวกันเนี่ยเสียงจะเข้าข้างใน การเก็บเสียงคือ ผมให้รุ่นนี้10คะแนนเลยครับ เสียงไม่ดัง การเก็บเสียงข้างนอกผมว่าสุดยอดเลย ใส่ล้อแม็กมา ก็โอเค ทนทานยางก็ทน หายห่วงครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากลองใช้รถราคาที่ไม่ค่อยสูงราคาพอซื้อได้ก็ลองดูรุ่นนี้นะครับ ผมว่ารุ่นนี้ตลาดเริ่มจะเยอะแล้วเพราะราคาไม่สูง ใช้ก็ดี ใช้ดีเลยแหละครับ ผมรับประกันให้ว่าใช้ดีมาก ปี 2012 นะ ผมว่ารับประกันเลยว่าการใช้งานเนี่ยดีที่สุดแหละ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ จะมาแนะนำเฉยๆ ครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้ ขอบคุณครับ